ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานในส่วนของงบกลาง กระผมเองได้ตัดปรับลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ในภาพรวม ท่านประธานที่เคารพครับ ต้องยอมรับนะครับ ว่างบกลางเนี่ยมันเป็นงบที่ค่อนข้างที่จะ ตรวจสอบยาก ถ้า ในระดับทำความเข้าใจถ้าผู้ลักษณะ พื้นบ้านเขาบอกว่าเป็นงบที่ค่อนข้างจะเสมือนเป็นงบเลี่ยงการตรวจสอบ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้ดูใน ให้ความสนใจ ในงบกลางนี่ค่อนข้างที่จะมาก ประเด็นที่ผมให้ความสนใจ ในการที่ดูเรื่องงบประมาณเนี่ยนะครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่าในงบกลางปีนี้เนี่ย ได้มีงบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับจาก ภายในสิบปีเนี่ยอยู่ในงบกลางนี่ประมาณ สองจุดสี่ เท่า หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน ในขณะที่งบประมาณ ลงทุน กลับเพิ่มเพียงเล็กน้อยคือ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทเท่านั้นเอง ท่านประธานที่เคารพครับ ความเห็นของผม ที่จำเป็นต้องปรับลด ไว้เพราะว่าผมต้องการที่จะตรวจสอบต้องการจะแสดง เหตุผลที่ผมได้ปรับลด ไว้กับกรรมาธิการผ่านประธานไปถึงกรรมาธิการว่า สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ท่านกรรมาธิการซึ่งอยู่ในกรรมาธิการได้สอบถาม หน่วยงานซึ่งมาให้คำชี้แจง ต่อกรรมาธิการหรือไม่ โดยเฉพาะ เงินในราชการลับ ซึ่งมันมีส่วนเกี่ยวข้อง ไปถึง ในการที่จะไปดูแลพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับท่านประธาน และแม้กระทั่งเงิน ค่าใช้จ่ายในการไปดำเนินการรักษาความมั่นคงของประเทศ เงินราชการลับในการรักษาความมั่นคงของประเทศ ซึ่งมันเป็นส่วนเกี่ยวข้อง ไปถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้ เหตุผลที่ผมจะต้องลดเพราะว่าอย่างนี้ครับท่านประธาน เวลา จัดสรรงบประมาณไป สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะมีการตรวจสอบในงบลับ หรืองบกลางของรัฐบาลนี่ค่อนข้างที่จะยาก แต่ผมตามไปดูในเนื้อหาที่รัฐบาลได้นำเงินงบประมาณ ของงบลับเนี่ยนะครับ ไปดำเนินการโดยเฉพาะ ในกรณี การไปพูดคุยกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ซึ่งผมถือว่าได้เกิดความล้มเหลว ไม่สามารถที่ จะเป็นช่องทาง และการนำงบประมาณไปแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างชัดเจน ท่านประธานที่เคารพครับ งบเหล่านี้ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ ใช้งบกลางไปเท่าไหร่ในการที่ ใช้ในการไป พูดคุยกับกลุ่มฝ่าย บี อาร์ เอ็น ที่ประเทศมาเลเซีย ไม่ใช่ไปครั้งเดียวครับท่านประธาน ก็ไปทั้งคณะ ไปกันมากมาย แต่ผลที่ตอบมา เสมือนหนึ่งไม่มี รัฐบาลเองหรือสมชเองเสมือนหนึ่งไม่มีการพูดคุยอะไรเลย เพราะว่าผลกระทบความรุนแรงความเสียหาย การเกิดเหตุระเบิด อย่างต่อเนื่อง แล้วงบประมาณที่ ไปจัดสรร ไปแก้ไขปัญหาผมถือว่าเกิดความล้มเหลว แล้วผมไม่สามารถตรวจสอบได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในส่วน ที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับไม่สามารถที่จะตรวจสอบงบประมาณเหล่านี้ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ เนื้อหา จริงๆของการพูดคุย มันมีหลักอยู่ว่า ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องมีความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเหมือนกับที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายไว้ทุกครั้ง แต่ในความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลภายใต้การนำของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เกิดความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ซึ่งประเด็นเหล่านี้นี่ทางกรรมาธิการได้สอบถามไหม ว่าการจากความไม่เข้าใจเนี่ยเอาเงินก็ประมาณลงไปเนี่ย มันก็เกิดความล้มเหลว ความล้มเหลวเหล่านี้ครับ มันทำให้ปัญหาเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องเหตุการณ์และสถานการณ์เกิดขึ้นรุนแรงอย่างต่อเนื่อง แต่ในทางกลับกัน ในทางราชการ กลับพยายามที่จะบอกว่าสถานการณ์และเหตุการณ์ดีขึ้น ท่านประธานครับ การสูญเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนหรือหน่วยงานหรือกลไกของรัฐ ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หนึ่งคนมีความหมาย ชีวิตหนึ่งคนมีความหมายเท่ากันครับ งบประมาณไม่ใช่เป็นตัวชี้วัด แต่ความเข้าใจในเนื้อหาความเข้าใจในการวางนโยบายเข้าใจเข้าถึง ถึงจิตใจของพี่น้องประชาชน เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ก่อนที่งบประมาณจะมาถึง ท่านประธานครับ โดยเฉพาะที่ความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาที่ไปพูดคุยกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ในพื้นที่ในประเทศมาเลเซีย ผมขออนุญาตท่านประธาน เมื่อวานผมได้เกริ่นไปนิดหนึ่งครับว่ากระบวนการในการสั่งการ กระบวนการในการสั่งการของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ไม่สามารถสั่งการกลุ่ม อาร์ เค เค หรือกลุ่มจรยุทธ์ขนาดเล็กได้ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง กลุ่ม บี อาร์ เอ็น จะสามารถได้สั่งการได้ที่ผมต้องพยายามชี้ตรงนี้เพราะว่าเงินงบประมาณทุกเม็ดทุกสตังค์ที่เข้าไปเพื่อการแก้ไขปัญหาถ้ารัฐบาลไม่มีความชัดเจนไม่มีความเข้าใจในการแก้ไขปัญหามันจะทำให้สถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ลุกลามบานปลายมากขึ้นกว่าเดิม ท่านประธานผมขออนุญาตให้ท่านประธานได้ได้ดูได้แลเห็นภาพไม่ได้เสียหายครับท่านประธานขออนุญาตให้ซูมมานิดหนึ่งนะครับท่านประธานอนุญาตนะครับ ท่านประธานที่ผมอนุญาตให้ขออนุญาตท่านประธานขอกล้องซูมมานิดครับ ไม่ไม่เสียหายครับท่านประธานเพื่อเป็นข้อมูล เพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้กับทางกรรมาธิการ
กล้องกล้องกล้องซูมให้ท่านหน่อยผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
นะครับ
แบบไม่เสียหายนะครับ
ไม่ไม่เสียหายครับไม่เสียหายครับท่านประธาน
ครับครับผมเชื่อท่านนะเชิญนะ
ฮะ
เชิญเชิญแล้วท่านอธิบาย
สิ่งที่ผมสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายตรงนี้ครับที่ เห็นอยู่ในจอภาพนี้นะครับคือกลุ่ม อาร์ เค เค อาร์ เค เค คืออะไรครับท่านประธานคือหน่วยจรยุทธ์ขนาดเล็ก มีการปฏิบัติการ ระเบิดหรือฆ่าคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานที่เคารพครับ ที่ผมอยากให้เห็นอย่างนี้ครับเพราะว่า ความหมายสำคัญวันนี้ที่สถานการณ์และเหตุการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันไม่สงบลงเพราะว่ากลุ่ม อาร์ เค เค ส่วนหนึ่งหรือกลุ่มจรยุทธ์ขนาดเล็กของ บี อาร์ เอ็น เนี่ย ไม่ยอมรับในการพูดคุยของ บี อาร์ เอ็น ในกลุ่ม อาร์ เค เค หรือกลุ่มจรยุทธ์ขนาดเล็กครับท่านประธาน มันจะมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มาโดยที่เขามีอุดมการณ์และเป้าหมายอย่างชัดเจนที่เขาต้องการคืออะไรสังคมได้ รับทราบอยู่แล้ว แต่ อาร์ เค เค หรือกลุ่มจรยุทธ์ขนาดเล็กอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มาโดยความเจ็บแค้น จากการกรณีที่นโยบายในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณในสมัยนั้น มีความผิดพลาดในการสลาย จนทำให้ อาร์ เค เค กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งไปแฝงตัวไปประกบไว้กับกลุ่ม อาร์ เค เค ที่มีอุดมการณ์ ท่านประธานครับรัฐบาลไปคุยยังไงมันก็ไม่จบ เพราะว่ากลุ่ม อาร์ เค เค ที่มีเกิดความเจ็บใจกับการกระทำในการใช้นโยบายสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณผิดพลาดกับการแก้ไขและสลายม็อบในตากใบวันนั้นเนี่ย เขาไม่ยอม ประเด็นเหล่านี้ที่ผมอยากจะฝากให้ทางกรรมาธิการว่าทางกรรมาธิการได้สอบถามไหมในเมื่อรัฐบาลจะเอางบของ จะงบจากสภาไปเพื่อนำไปสู่ในการแก้ไขปัญหา ถ้ากรรมาธิการไม่ได้ซักถามวันนี้ก็เป็นข้อมูลข้อหนึ่งที่ฝากไปถึงท่านประธานฝากไปถึงกรรมาธิการและฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้รับผิดชอบทั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้อำนวยการกอรมน เป็นผู้อำนวยการสอบต.
ทุกอย่างอยู่ที่นายกรัฐมนตรีในขณะที่นายกรัฐมนตรีไม่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เอางบไปเท่าไหร่สถานการณ์ก็ไม่มีทางที่จะสงบครับ ท่านประธานที่เคารพครับทางกรรมาธิการได้สอบถามไหมว่าการที่นายกรัฐมนตรีจะเอางบ ไว้ในงบ งบงบกลางเนี่ยนะครับ นำไปสู่ในการแก้ไขปัญหาท่านได้ถามถึงนโยบาย และแนวทางในการแก้แก้ปัญหาให้มีความชัดเจนไหมครับ ผมเสียดายเงินครับท่านประธานเสียดายเงินและสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือเสียดายชีวิตของพี่น้องประชาชนซึ่งได้ได้สูญเสียได้เกิดความเสียหายเกิดความความเป็นความตาย จากการกระทำของแต่ละฝ่ายแต่ละกลุ่มปักหลักกันฆ่ากันลักษณะอย่างนี้นะครับ มันไม่มีผลดีต่อชีวิตของพี่น้องประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ คนที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ อาจจะมีความรู้สึกแต่มีความรู้สึกไม่มากแต่คนที่อยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความเจ็บปวด วันนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดย่างเข้าปีที่สิบเอ็ดของปีที่สิบเอ็ดของงบประมาณและสถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นวันนี้ดูแนวทางนโยบายที่นายกรัฐมนตรีนั่งอยู่ทั้งหมดที่กำกับการดูแลทั้งหมด ผมเองอยู่ในติดตามเรื่องสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ มองดูปลายทางอุโมงค์ที่นายกรัฐมนตรีจะ ไปแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ค่อนข้างที่จะริบหรี่ สถานการณ์เกิดความรุนแรงในขณะนี้ที่รับผิดชอบที่นายกนั่งรับผิดชอบเนี่ยครับ วันนี้ก็ยังไม่เห็นแนวทางที่นายกจะให้ความมั่นใจกับคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ว่ามีเพื่อที่จะให้ประชาชนมีความมั่นใจว่ารัฐบาลจะสามารถควบคุมสถานการณ์และเหตุการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่พวกผมจำเป็นที่จะต้องนำ ประเด็นข้อเหล่านี้นี่เพื่อมาเป็นข้อมูลในสภาผู้แทนราษฎรนำไปสู่รัฐบาลนำไปสู่ในการจัดสรรงบประมาณให้เป็นรูปธรรม สิ่งที่ผมพูดวันนี้คือแตกต่างจากเมื่อวานครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ ประเด็นที่ผมต้องขออนุญาตท่านประธานเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่ง แม้กระทั่งในกรณี ที่นายกรัฐมนตรีได้เคยประกาศต่อสังคม คือในกรณีสภาปฏิรูปทางการเมือง ที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ได้บอกว่าเพื่อหาทางออก เพื่อสร้างความชอบธรรม นะหาหาทางออกให้กับประเทศ โดยมีการเชิญโทนี่แบลร์อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษ และโคฟี่อานันต์อดีตเลขาธิการสหประชาชาติ ผมขออนุญาตท่านขออนุญาตถามท่านประธานผ่านไปถึงท่านกรรมาธิการว่า ท่านได้สอบถามไหมครับว่า ในกรณีการเชิญโทนี่แบลร์และโคฟี่อานันต์ มาประเทศไทยนี่ใช้งบกลางใช่หรือไม่ และถ้าใช้งบกลางเนี่ย ใช้งบไปจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละท่าน ถ้าที่ผมทราบใน ตามสื่อมวลชนเนี่ย ก็บอกว่าเฉพาะโทนี่แบลร์เนี่ยยี่สิบล้านครับท่านประธาน การใช้เงินยี่สิบล้านนี่มาจากเงินไหน มาจากเงิน งบกลางใช่หรือไม่ และการใช้งบประมาณนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ ท่านกรรมาธิการได้สอบถามไหม ว่าใช้งบประมาณในการที่เชิญผู้นำสำคัญทั้งสองท่านมาเนี่ยนะครับ ใช้งบในปีห้าเจ็ดหรือห้าสิบหก และผมมีข้อข้องใจอีกครับถ้าใช้งบในปีห้าหกวันนี้มันจะสิ้นปีงบประมาณอีกไม่กี่วันข้างหน้าไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยครับ จะทำทันไหมครับ ท่านกรรมาธิการได้สอบถามเรื่องเหล่านี้ไหม ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้ดูในหน้าหนังสือพิมพ์นี่ผมตกใจมากเลยครับ ว่าถ้าหาก เป็นไปตามข่าวของสื่อมวลชนได้ลงจริงๆว่า ใช้เงินยี่สิบล้านในการเชิญโทนี่แบลร์ มาในการให้ข้อมูลและการรับฟังข้อมูล ให้วิสัยทัศน์ เพื่อการแก้ไขปัญหาในกรณี ที่ผมได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ครับ ผมถือว่า เป็นการ จ้าง ของรัฐบาลและเป็นการใช้เงิน ที่โคตรแพง โคตรแพงเลยครับท่านประธาน ผมขออนุญาตท่านประธานว่าสิ่งประเด็นเหล่านี้ถ้ากรรมาธิการไม่ได้สอบถามผมเรียนท่านประธานได้กรุณาแจ้งให้นายกรัฐมนตรีช่วยมาตอบสองเรื่องใหญ่ๆเรื่องภาคใต้และเรื่อง สภาปฏิรูปการเมือง ในสภาผู้แทนราษฎรด้วยครับท่านประธานขอบคุณครับ